นี้เราก็มาถึงกันแล้วคุณมะลิอยู่นี่ ร้านอยู่ข้างหลัง
โอเคครับ มาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ มา เราก็กดเลย มันก็เชื่อมให้ทันทีอัตโนมัติเลย ใช้งานสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะมา
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับพวกเราช่อง allMixedUp Room ครับ คลิปนี้ผมจะพาเจ้ากุนเชียง เจ้า Honda DAX ของเราครับ ไปติดจอ จี พี เอส นำทางครับ เป็นของ Motovision รุ่น N1 go ครับ เป็นจอรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะเปิดตัวครับ ราคาค่อนข้างดีทีเดียวครับ เปิดตัวมาในราคาเริ่มต้นที่ สองพันเก้าร้อย บาทครับ และ ห้าร้อย ท่านแรก ได้รับสิทธิ์ส่วนลดเพิ่มเป็นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะเหลือ สองพันหกร้อยสิบ บาทเท่านั้นครับ และเราไปติดตั้งที่ ศูนย์ของเขานะครับ ที่อยู่ที่แถวบางบัวทองก็ติดตั้งฟรีด้วยนะครับ ที่ผมเลือกจะติดจอแยกก็เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆเห็นก็ตามคลิปเลยครับ ผมใช้เป็นโทรศัพท์ เป็น จี พี เอส นำทางครับ แล้วก็ใช้สาย เชื่อมต่อในเรื่องของการชาร์จแบตไปในตัว ทีนี้ข้อเสียของการที่เราใช้โทรศัพท์มือถือนำทาง หนึ่งเลยก็คือ กล้องของเราเนี่ย เคยเสียมาแล้ว เพราะว่าตอนที่เราติดเนี่ยเราไม่ได้ใช้ตัวจับโทรศัพท์ที่มีกันสั่น แต่จริงๆแล้วการมีกันสั่นก็ไม่ได้ ช่วยให้ไม่เสียนะครับ อาจจะแค่ยืดอายุเท่านั้นเอง แล้วก็ที่เจอเลยก็คือเนื่องจาก ถ้าเราไปขี่รถแล้วฝนตกเนี่ยแล้วเราไม่สามารถที่จะชาร์จแบตและดู จี พี เอส นำทางไปด้วยได้ครับ และโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยแบตก็จะเสื่อมไว ความร้อนค่อนข้างมากนะครับในการชาร์จไปด้วยและใช้ จี พี เอส นำทางไปด้วย และถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ย ตกหนักๆเนี่ยโทรศัพท์ของเราก็จะไม่ได้กันน้ำได้มากเท่ากับเป็นจอที่เขาติดตั้งแยกนะครับ ในส่วนของอ่ารอบนี้ที่ผมจะไปเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าการติดตั้ง จอ จี พี เอส นำทางของเจ้าตัว Motovision N1 go ตัวเริ่มต้นตัวนี้เนี่ย จะทำอะไรได้บ้าง ซึ่งตัวนี้ ที่ผมทราบมาก็คือ เขาจะเป็นรุ่นที่ถูกที่สุด ถ้าเป็นตัวท็อปตัวเจ้า เอ็กซ์ วัน เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของวัดลมยาง แล้วก็จะมีกล้องหน้ากล้องหลังครับ ซึ่ง เราก็มองว่าราคามันค่อนข้างสูงสำหรับเราเราไม่ได้ใช้ รถไปท่องเที่ยวบ่อยๆเราก็เลือกจอที่ราคาสามารถจับต้องได้ก็คือเจ้าตัว เอ็น วัน Go ตัวนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าที่เราจะไปติดตั้งจะติดตั้ง ดี ขนาดไหนเพราะว่ายังไงก็เป็นศูนย์บริการของเขาเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็มีติดชิวหน้าเพิ่มมาถ้าเพื่อนๆเห็นก็คือจะเป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะยึดตรงชิวหน้าบริเวณตรงนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงไป ดูการติดตั้งเจ้าตัว จอ Motovision N1 GO กันครับแล้วก็มาดูกันว่าการใช้งานเบื้องต้นจะเป็นยังไงความคมชัดของภาพจะเป็นยังไงไปเจอกันครับ
ถึงแล้วครับ โอเค นี่เรามาถึงแล้ว อ่ะมาลิลงก่อน อ่ะลงก่อนลงก่อน นี้เราก็มาถึงกันแล้วคุณมะลิอยู่ใน ร้านอยู่ข้างหลัง อืม Motovision สำนักงานใหญ่หรือเปล่าไม่รู้เป็นที่ติดตั้งที่ บางบัวทองก็จะอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราขออนุญาตเขา มาถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆดู สำหรับเจ้า Honda DAX ของเราที่จะมาติด ตัว กล้อง Motovision เอ็น วัน ตัว เอ็น วัน Go ครับ ตอนนี้น่าจะมีคิวอยู่ ของเราได้คิวห้าโมงก็ใกล้แล้วแหละ ดูแล้วไม่น่าจะใช้เวลาในการติดตั้งนานมากเท่ากับรุ่นอื่นเพราะว่าถ้าเป็นตัว เอ็กซ์ วัน มันมีกล้องมีอะไรนะน่าจะนานกว่าตัวนี้น่าจะไม่นานมาก โอเคไปเดี๋ยวรอ ทาง เขามา ถึงคิวเราแล้วก็เดี๋ยว ไปถ่ายให้ดูกันครับ
อ๋อได้ครับงั้นผมว่าตำแหน่งนี้น่าจะ
แล้วก็เอาลงมาข้างล่าง
ดีกว่าครับผม
พอเยื้องลงล่าง
ครับลองดูครับเพราะถ้าไม่ได้เราก็ต้องดันขึ้นนะ
ได้ ใช่ครับ
เพราะว่ากดฝั่งนั้นเราก็ดันขึ้น
ได้ ได้เดี๋ยวเราเผื่อสั่งมาให้
แต่ถ้าไม่งั้นก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือตรงนี้
ตรงนี้ใช่แต่จริงๆถ้ามีตรงนี้นะตรงนี้ครับที่
ครับผมเพราะว่า
มันมองง่ายกว่า
ได้ครับ
เรื่องของไอ้โปรโมชั่นเนี้ยที่ตามตามตัวแทนที่อยู่ตามต่างจังหวัดนี่ได้ราคานี้ด้วยไหม
จะไม่มี ไม่ไม่ถ้าตัวแทนจากจังหวัดก็จะเป็นสองพันเก้า
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ถ้าบางร้านบางร้านเขาก็จะมีค่าติดตั้งของของร้านเขาเองต่างหากใช่
อ๋อบางร้านอาจจะมีค่าติดตั้ง
ใช่
แต่ถ้าใครที่อยู่โซนกรุงเทพนนทบุรีมาติดตั้งที่ศูนย์เนี่ยจะได้ราคานี้แล้วก็ติดตั้งฟรีด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
โอเค คือเพื่อนๆที่ ที่แบบดูคลิปแล้วรีบมาก็ต้องรีบมาตอนนี้ เพราะว่าระยะเวลาโปรแค่ไม่กี่ ไม่กี่เครื่องไม่กี่ครั้ง
โอเคครับวันนี้มาดูที่ฟังก์ชันตัวเครื่อง
อืม
ตัวนี้นะครับก็หลักๆตั้งค่านะครับมาที่ตั้งค่าตรงนี้ ตรงนี้สามารถ screen rotation ได้ก็คือเปลี่ยนหน้าจอให้มันเป็นแนวตั้งได้ปึ๊บเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะปรับหน้าจอเป็นแนวตั้ง
อ๋อ
นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีวัดลมยางด้วยวัดลมยางในอนาคตเดี๋ยวจะมีเพิ่มมาให้แล้วก็จะมีคลิปสอนใส่ให้ตอนนี้คือของมันยังไม่มามันสามารถเพิ่มเป็นวัดลมยางได้
อืม
อ๋อ
มันก็จะมีสมมติเราไปลองวัด
คือเราต้องมาใส่อุปกรณ์
ใช่ใส่อุปกรณ์เพิ่มใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ของยังไม่มีเนี่ยก็จะมีวัดลมยางให้ตรงนี้
เพิ่มเติมขึ้นไปอ๋อ โอเค อ่าโอเค
ด้านหน้าใช่ครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้ก็ออกไปก่อน
เออ ลมยางด้วย
โอเคครับแล้วก็จะมีตัว auto dimming ตรงนี้ก็ปรับแสง auto ได้ตั้งเซตวันเวลาได้ว่าให้มันปรับแสงอะไรประมาณไหน
อ๋อโอเค
ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะมีประมาณนี้คราวนี้ตัววิธีการเชื่อมกับมือถือครับเข้าไปที่บลูทูธตัวนี้จะเชื่อมง่ายมากแล้วก็ไวด้วยจะไวกว่า เอฟ วัน เอ็น วัน อีกนะครับเข้าไปที่บลูทูธ
อืม
อ๋อเข้าไปที่บลูทูธอ่า
นะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ เอ็น วัน Go รอปัญหาแป๊บนึงอ่าใช่ครับ
เอ็น วัน Go มาแล้วนี่ เอ็น วัน Go
อืม
กดเชื่อม
จับคู่ครับ
จับคู่
อนุญาตครับ
อนุญาต
อนุญาต
แล้วก็เชื่อมต่อ
เชื่อมต่อ
โอเคมันก็จะเด้งมาที่หน้าจอแล้ว
อ๋อ
อืม
ใช่
แค่นี้เอง
นะ ใช่ครับแค่นี้เชื่อมแค่นี้แล้วมือถือพี่บลูทูธพอเราเชื่อมเรียบร้อยมันจะตัดบลูทูธออกมันจะไปใช้
อืม
Wi-Fi ในการส่งข้อมูลของมันกันเองซึ่งเราไม่ต้องไปเชื่อมอะไรตรงนั้น
อืม
บลูทูธมันจะว่างเราบลูทูธติดหมวกบลูทูธหูฟังอะไรได้เหมือนเดิม
อืม อ๋อ
หรือถ้าปกติตัวบลูทูธติดหมวกอะไรพวกนี้มัน
อ่าอ่า
auto connect กับตัวหูฟังอยู่แล้ว
อืม
มันก็ auto connect ของมันเองเราก็สั่งงานที่ตรงนี้ได้เลยเสียงที่มันสั่งงานจากตรงนี้มันก็จะไปออกที่หมวก
ครับ อืม ไปออกที่ตัวบลูทูธที่เราอยู่ที่หมวกเรา
ใช่ครับบลูทูธที่เราเชื่อมหรือบางคันเชื่อมบลูทูธรถมันก็ไปออกที่รถเหมือนกัน
อ๋อ โอเค อ๋อเพราะฉะนั้นพอเราจะฟังเพลงตัวนี้มันก็จะไปเข้าในหู
ใช่ครับ ถูกต้อง
ในบลูทูธเราอ๋อ
ใช่ครับผมคราวนี้มาตรงนี้ตรงนี้มันคือระบบ
โอเค อืม
Apple CarPlay
อ่าครับ
หลักๆมันคือระบบของมือถือนะครับมันไม่ใช่ระบบของหน้าจอคือข้อมูลทุกอย่างมันคือมือถือเราแหละขึ้นมาอยู่บนนี้
อืม ครับ อืมอืม
อืม
นะครับผมแล้วก็หลักๆที่ใช้เป็น Google Map เนาะ
ครับ
โอเคครับแนว Map อันนี้ขออนุญาตนะครับ
ครับ
อ่า ไป
บ้านปะ
อ่ากดบ้านก็ได้เนาะ
อ่าบ้านก็ได้
โอเคไปนี่ดีกว่าโอเค
นี่ตอนช้านี่เราจะไปพอดี
โอเค นะครับเราก็กดที่นี่ได้เลย
อืม
ครับ กดเริ่มต้นที่นี่ได้เลยนะครับปึ๊บมันก็จะขึ้นที่ตรงนี้ใช่ประมาณนี้
อืม อืม
เสียงถ้าเราเปิดเสียงไว้เสียงก็จะไปออกที่บลูทูธติดหมวกหรือบลูทูธอ่าถ้าเราไม่ได้เชื่อมบลูทูธติดหมวกก็จะออกที่มือถือ
อ๋อ อืม
อืม
นะครับแต่ว่าตรงนี้ระบบด้วยระบบไอ้ Apple CarPlay เนี่ยมันคือระบบของรถยนต์
ครับ
เพราะฉะนั้นเส้นทางตรงนี้มันจะเลือกเป็น map มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็น map รถอ่ามันต้องใช้เป็น map รถยนต์แล้วเราก็ตั้งค่าตรงนี้ ตัวเลือกเส้นทางเลี่ยงค่าผ่านทางไว้
อ๋อ
มันจะได้ไม่พาขึ้นทางด่วน
โอเค
อืม
นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ปรับแสงลดแสงได้นี่ได้ขึ้นมาปรับแสงลดแสงอะไรตรงนี้ได้ในการ
อืม
อืม
ใช้ครับ โอเคแล้วก็ตัวอื่นๆ สามารถค้นหาในมือถือก็ได้ หรือจะพิมพ์ค้นหาที่หน้าจอก็ได้ครับ
อืมผ่านมือถือเราก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้
หน้าจอก็พิมพ์แป้นพิมพ์ได้ ใช่ครับผมถ้าในมือถือก็พิมพ์ค้นหาใน Google Map กดเริ่มในมือถือได้เลยเดี๋ยวมันก็จะมาเริ่มที่นี่เหมือนกัน
อืม อ๋อมันก็เหมือน
อืม
นะครับ
อ๋อมันมีภาษาไทยนี่ใช่ไหมครับ
CarPlay ที่เราต่อในรถไง
ใช่ใช่ถ้าถ้า Apple จะใช้ภาษาไทยได้นะ แต่ถ้าเป็น Android จะไม่ได้
อ๋อ โอเค
อ่ะ
ใช่ครับ
วันนั้นเห็นเห็นอีกช่องเขาอ๋อข้อนั้นจะใช้เป็น Android Auto จะไม่มีภาษาไทย
ใช่ Android จะใช้จะพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้
อ่าโอเคถ้า
มันจะเรียกมันพิมพ์มาที่มือถือ แต่ถ้า Apple มันทำได้
อ่าโอเค
ใช่ครับ อันนี้อยู่ที่ตัวระบบมือถือนะครับ
อืม
อืมโอเค
ก็จะลองเข้าดู Google Map ดูไหมฮะ ลองกดสั่งงานดูในมือถือดู
อ่าเดี๋ยวเราจะลองสั่งดูอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านเรา
อืม
โอเคครับผมแล้วกดเส้นทางตรงนี้ที่ต้องเลือกเป็น
อ่านี่เราก็เลือกทีนี้เราต้องเลือกให้เป็นรถยนต์ตัวนี้
map รถยนต์ ใช่
อืม
อ่าต้องเลือกเราเลือกเป็นรถยนต์อยู่แล้ว
อ่าใช่
อืม
ทีนี้ถ้าเราจะจะจะเลี่ยงเราก็เหมือน
อันนี้เราเลี่ยงข้ามมา
เลี่ยงค่าผ่านทาง
กับกดที่มือถือเหมือนกันก็ได้นี่อย่างตัวนี้เราก็เลือกตรงนี้
ใช่ครับผมแต่อันนี้เราเลี่ยงไปอยู่แล้วเมื่อกี้เราเลี่ยงไว้อยู่แล้ว
เราเลี่ยงไปอยู่แล้วอ่านี่มันก็จะล็อกเอาไว้โอ
มันก็จะล็อกค่าไว้เลย ใช่
อ๋อ
เค
ครับผม โอเค เราก็กดเริ่มเลยครับพี่
อ่าเราก็กดจากมือถือก็ได้เหมือนกันหรือกดที่ตัว
ใช่ครับมันก็จะเริ่มแบบมาพอดีนี้
นี้ได้เหมือนกันอ่า
อ๋อ
ตัวที่มือถือมันจะขึ้นเป็นรายละเอียดเส้นทางเราไม่ต้องปิดนะครับ
โอเค
กดรูดตรงกลางออกย้อนกลับมาเลย
อืม อ๋อ
อืมอืม
นะครับผมประมาณ
ก็เหมือนที่เราใช้ในรถยนต์
เหมือนเวลาเราใช้ในรถเนี่ย
อ่าเราใช้ในรถยนต์
อ่าถ้าเคยใช้ในรถยนต์ก็คือระบบเดียวกัน
ระบบ
ใช่
เหมือนกัน
เดียวกันโอเค
อืม
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็ตัวแอปอื่นๆ ฟังเพลง YouTube Music Spotify จุกอันนี้ใช้ได้
อ่า
นะครับ
อืม
โอเคอันนี้เข้าใจแล้วก็เหมือนเหมือนในรถเลยเหมือนที่เรา
ผมหรือถ้าเป็น YouTube ธรรมดาต้องเปิดในมือถือก่อน ใช่
อืม
ใช้ในรถ
ระบบเดียวกับรถยนต์ครับ
ในรถ
แล้วเสียงมันจะไปออกที่ไหนเหรอ
อ่า อยู่ที่บลูทูธที่เราเชื่อม ถ้าปกติเราไม่ได้เชื่อมบลูทูธมันออกที่มือถือ
อ๋
อืม
ใช่ ถ้าเชื่อมบลูทูธมันจะออกที่
อ
จะออกที่
หมวกอ่าใช่
ที่บลูทูธ
อ๋อโอเคก็เหมือนโทรศัพท์ก็เหมือนกันถูกป่ะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่าโอเค
คือเอามือถือไปเชื่อมเหมือนเดิมนะ
อืม
ไม่ต้องเอาหน้าจอผมไปเชื่อม
อืม อืม
ใช่
ใช่ครับผม แล้วก็โทรศัพท์มีคนโทรเข้ามาอะไรก็กดรับที่นี่ได้ กดรับที่มือถือกดรับที่หมวกได้เหมือนเดิม
อืม
อ๋อโอเค
สั่งโทรออกอะไรจากตรงนี้ได้เลย
อ่า
ก็จะมีแจ้งว่ามีใครโทรเข้า
อืมอืม
ใช่
มาในนี้เลย
ใช่ครับ
ดูได้อ่า
ใช่ก็เหมือนในรถยนต์แหละ
อืมอืมอืม
โอเคครับ ตัวนี้ก็หลักๆจะมีประมาณนี้
โอเค
คราวนี้ครั้งต่อไปเราก็ปิดรถได้เลยนะครับ มันก็จะดับดับรถ
พอเราปิดมันก็ดับอีก
ใช่ครับ ก็รอมัน delay ดับแป๊บหนึ่ง
อืมพร้อมกัน
โอเคนะครับพอดับปุ๊บเราเปิดรถมาใหม่
อ่า
มันก็เราเคยเชื่อมไปแล้ว มันจะ auto connect เองแล้ว เราไม่ต้องมานั่งเชื่อมเองทีหลังละใช่
อ๋อก็คือเคยเชื่อมแล้วก็มันเชื่อมให้เลย
อืม
ใช่ครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอ
อืม
อืม
กว่าเชื่อมค่อนข้างจะไวเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เชื่อมได้แล้ว
ทีนี้ถ้าเราจะสลับมือถือเราก็แค่
ต้อง connect ใหม่
อ่าปิดตัวนี้
อ่าปิดบลูทูธตัว
ใช่ปะ
แล้วก็เปิด
นี้ไปเปิดอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งแทน
ใช่ครับผม
อืม
เครื่องที่เราจะเชื่อมแทน
ก็เชื่อมแค่บลูทูธ
โอเคเข้าใจแล้วครับ
ประมาณ แล้วก็ตัวนี้อ๋อหลักๆคือที่มันถอดหน้าจอได้คือมันจะมีมันจะมีไอตัวข้างหลังตรงนี้
อ่าครับ ช่างหมอ
อืม
มีมีล็อก
สอนถอดหน่อย
อ่าโอเคอันดับแรกเลยก็คืออ่ะปิดรถไปก่อนปึ๊บแล้วเราก็ชักตรงนี้ออกชักไทซี่ตรงนี้ออก
อืม ครับ อ๋อต้องเอาตัวไอซีออก
ยกตรงนี้หนึ่งเพราะมันแน่นอ่ะนะครับแล้วก็กดตรงนี้ออกให้มันดังปึ๊บ
อืม
มันจะมีเนี่ยล็อกตรงนี้แล้วเราก็ ขยับเลย
อ๋อนี่ไงนี่ไงตัวนี้
ใช่ครับมีตรงนี้เนี่ยพอจะถอดเก็บได้
อืม อ่าโอเคนี่ก็จะใส่
ครับผมถ้าจะปรับเป็นแนวตั้งก็คลายตรงนี้ออกแล้วก็หมุนหมุนหน้าจอได้เลยใช่ครับ
คลายตัวนี้ออกแล้วก็หมุนหมุนตั้งขึ้นทีนี้เวลาจะใส่ก็
ก็ใส่เข้าไปแล้วก็สไลด์ให้มันลงล็อกแค่นั้นเนี่ย
ใส่แค่นี้ อ๋อมันจะมีล็อกสไลด์มันอยู่
ใช่ครับผมแล้วก็ใส่ตรงนี้
แล้วก็เสียบสายเนาะ
แล้วก็เสียบสายเข้าไป
เสียบสายกลับเข้าไป ครับถ้าเสียบสายปุ๊บเครื่องมันจะติดเลยนะครับก็วิธีก็เราเปิดรถทีหนึ่งแล้วก็ปิดรถเดี๋ยวมันจะติดดับตามรถเหมือนเดิม
อืม
อ่าเนี่ย
อืม
โอเค
ครับแค่นี้
ตัวนี้ก็คือกันน้ำกันฝนได้ในระดับหนึ่ง
กันน้ำกัน ได้ครับก็ขี่ตากฝนลุยฝนได้แต่ถ้าเป็นล้างอาฉีดอะไรพวกนี้ก็อย่าฉีดอ่ะหน้า
อืม อ่า
อืม
จอถอดออกก็ได้หรือหาถุงคลุมก็ได้
โอเคซึ่งมันก็ไม่ควรอยู่แล้ว
อืม
อืมอืม
ประมาณนั้นนะครับแล้วก็รับประกันช่วงโปรโมชั่นตรงนี้จะรับประกันอยู่ที่หนึ่งปีอันนี้เป็น
โอเค
อ๋อ
ฟิล์มนะครับลอกออกได้พี่มันเป็นฟิล์มกันรอย
ประกันที่หนึ่งปีอ่าเป็นฟิล์มฟิล์มฟิล์ม
อ๋ออ๋อ
จากโรงงานมาเฉยๆ
กันรอย
แล้วจริงๆแล้วหมายถึงว่ามีอุปกรณ์เสริมคือมีฟิล์มติดหน้าจออีกทีหนึ่งไหมหรือว่า
ฟิล์มของมันเองลงรุ่นเลยไม่มีอาจจะต้องซื้อ
อ๋อ
อาจจะต้องซื้อที่ใกล้
ในโทรศัพท์มาติดนี่ใช่
มาตะเออ
เคียงใกล้เคียงใกล้
ใช่มาตัด
อ๋อ
เคียงมา
อีกทีหนึ่ง
โอเคโอเค
ตัดเอาอืมอืม
หมายถึงเป็นกระจกที่เล็กกว่าไง
หน้าจอนี่ขนาด กี่นิ้วครับ
ห้านิ้วครับตัวหน้าจอแสดงผลห้านิ้วนะครับแต่ขอบข้างนอกเกือบเกือบเกือบหกนิ้วฮะมันจะเล็กกว่าดูเล็กกว่า
จอห้านิ้ว อ๋อ
เอ็กซ์ วันนิด
ตัวหน้าจอแสดงผลห้านิ้วแต่ถ้าสมมุติจะติดฟิล์มก็ประมาณเ
อืม
หกนิ้ว
กือบเกือบหกนิ้ว
ใช่ก็พวก
อืม
อืม
iPhone อันเนี้ยสิบห้า สิบหก Pro Max อะไร
อ่า
อืม
อย่างเงี้ยครับมันใช้ได้น่าจะเอามาตัดได้อยู่
อืม อืมโอเค
ประมาณนี้แต่หน้าจอเราไม่ค่อยได้สัมผัสอะไรมันเยอะอยู่แล้ว
อ่า อ่
อ่
มันก็ไม่ได้มีเป็น
า
า
รอยอะไรแล้วมันก็กันรอยเองได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว
โอเค อืม
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค
ก็ประมาณ
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้โอเคอ่ะมาเดี๋ยวเราไปลองใช้ทางที่เราจะไปวันนี้ดูแล้วก็เดี๋ยวไป ใช้งานแล้วเดี๋ยวเรารีวิวให้เพื่อนดูอีกทีแล้วกัน
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับผมครับโอเคครับมาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้เราเชื่อมต่อไว้แล้วมันก็จะ เชื่อมต่ออัตโนมัติเลย อ่าเชื่อมต่อแล้วอ่าทีนี้เราดูพอดีเรา ตั้งเอาไว้ที่เราค้นหาล่าสุดนี่ล่าสุดเราจะไปเสาชิงช้า เราก็กดเลยมันก็เชื่อมให้ทันทีอัตโนมัติเลย อ่า โอเค อ่ะโอเค ไป จากตรงนี้ไปโอ้ตรงนี้ชัดเลยปกติดูมือถือผมตาตาผมลีลีอ่ะ
โคตรชัดเลยเราดูข้างหลังยังมอง
ไม่แล้ว เออเพราะว่าปกติโทรศัพท์มันเหมือนแสงเวลามันสะท้อนในตัวนี้เหมือนดูโอเคกว่า เออ โอ้มันดูแล้วชัดดีนะเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนกลางคืนแล้ว มันจะสว่าง แล้วก็มองเห็นชัดขนาดไหนครับ
ตอนกลางคืนมันจะมีเริ่มมืดสว่าง
มันก็จะต้องตามเวลาที่เราตั้งเอาไว้ว่ากี่โมงให้มันเป็นตอนมืดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ผมว่าอยู่ในตำแหน่งที่โอเคนะ เราดูแล้วเห็นชัดดีอะตรงเนี้ย
มองข้างหลังยังเห็นเลย
เออ เพราะว่าตอนที่เรามือถืออะมันจะมีความรู้สึกเราอะรู้สึกว่า บางทีแสงสะท้อนหรืออะไรอะ เวลาเราผมมองอะผมเห็นไม่ชัดว่าเราจะไปถึงใช้เวลากี่เอ้ยใช้ระยะทางกี่กิโล ไปกี่นาทีเนี่ยบางทีผมมองไม่เห็นนะ แต่อันเนี้ยผมว่ามันมองเห็นแบบเห็นชัดดีอะ เออผมว่ามันเห็นชัดดี โอเค ได้เทสแล้ว เดี๋ยวหลังจากใช้งานสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะมา เล่าถึงการใช้งานว่า มันดีมันหน่วงมันอะไรยังไงครับไป
สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง allMixedUp Room ด้วยครับ พบกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ